แรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตคุณเริ่มจากที่ไหน สำหรับผมมันเริ่มจากวันหนึ่งเมื่อ 40 ปีที่แล้ว
คบกันนานหรือยัง
เออ8 เดือนแล้วครับ
ทำงานอะไร
ผมเป็นพนักงานบัญชีครับ
ที่ธนาคารเดียวกัน
ครับ
เป็นแค่พนักงานออฟฟิศ ที่จะจีบลูกสาวฉันเหรอ เป็นเถ้าแก่ให้ได้ ค่อยคุยกัน
ไม่รู้ว่าเพราะคำพูดของพ่อเธอมันท้าทายหรือเพราะผมหลงรักเธอคนนี้เข้าแล้วจริงๆ แต่วันนั้นก็เป็นวันที่ผมตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปตลอดกาล
หวีไหมครับหวี
โอ้ย
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ
ครับแล้วก็หน้าตาของเครื่องดูดฝุ่นก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทันสมัย พี่ฟังก่อนคือคุณภาพมันดีนะครับนะพี่
ไม่เอาพอพอพอ
ผมไม่รู้หรอกว่าเถ้าแก่น่ะมันเป็นยังไงกันแน่ แต่เพื่อเธอคนนี้ผมก็ได้แต่ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ
ครับแล้ววันนี้นะครับผมมีสินค้าดีๆจะมาแนะนำคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับเตาย่างไฟฟ้าไร้ควันทะเลกุ้งหอยปูปลาย่างได้หมดเลยนะครับเหมาะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับซื้อติดบ้านเอาไว้นะครับคุณผู้ชายที่ชอบปาร์ตี้งานเลี้ยงครับ
เอาเครื่องหนึ่งครับ
ได้เลยครับได้เลย
หลายปีแล้ว
คือผมอยากได้สเปคของเตาครับ
ผมก็ยังนึกภาพตัวเองเป็นเถ้าแก่ไม่ออก
แต่ว่าอันเนี้ยแล้วก็สายไฟยาวๆให้
ตอนนั้นผมรู้แค่ว่า ความสำเร็จจะไม่มีทางมาถึง
คือวันนี้ผม
ถ้าเราหยุดยืนอยู่กับที่
สวัสดีครับ
ฮัลโหลคุณสุกิตสั่ง Happy Grill 20 เครื่องค่ะ
20 เครื่องใช่ไหมครับได้ครับได้ครับ
ความสำเร็จมันใกล้เข้ามาทุกครั้งที่ผมลองอะไรใหม่ๆแม้บางครั้งทางที่เดินไปข้างหน้า จะไม่ได้เป็นแค่ทางเรียบๆเสมอไป
อ่ะ อันนี้ไปก่อน อ๋อแม่เดี๋ยว แม่นั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน นะ
เซลล์มาขอเบิกเงินล่วงหน้าอีกแล้วเหรอ
อืม ทำไมเหรอแม่
ลูกค้าส่วนมากอ่ะก็ชอบขอซื้อสินค้าเงินเชื่ออยู่แล้ว แล้วนี่มันเราจะหมุนเงินไหวเหรอ
เอานะแม่ ลูกค้าเราทุกคนเอาไว้ใจได้ ถือซะว่าทุกคนเขาต้องกินต้องใช้นะแม่ ฮัลโหล ฮะอะไรนะ รถคว่ำเหรอ รถสินค้า พังหมดเลย
ผมเป็นเถ้าแก่แล้วแต่ก็เหมือนยังมีบททดสอบมาท้าทายอยู่เสมอ แต่ทุกครั้งจะมีมือมือนี้คอยอยู่ข้างๆผมตลอดเวลา
แม่ แม่ นี่แม่วางก่อนเลยวางวันนี้พ่อเจอแผนการขายแบบใหม่มาแม่ดูดิเนี่ย
อะไรพ่อ
เขาเรียกว่าระบบสมาชิก
อืม
นี่เพราะว่าแผนการขายแบบนี้มันดีมากเลยนะแม่ ซื้อของเราไปใช้ใช่ไหมและเขาอ่ะก็เอาไปทำเป็นธุรกิจส่วนตัวได้
อ่ะ พ่อ
หืม
เมื่อกี้มีคนมาบอกแม่ว่ามีคนจากอีกบริษัทหนึ่งอ่ะเขามาชวนลูกค้าเราให้ไปเป็นสมาชิกเขา เขาบอกด้วยว่า ทำกำไรได้มากกว่าบริษัทเราอีก
แม่ เรื่องนี้พ่อรู้อยู่แล้วล่ะ มันมีอีกหลายบริษัทเลยนะที่มันหลอกลูกค้าแบบเนี้ย ทิ้งลูกค้าที่เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัว แม่ เราจะไม่ทำธุรกิจแบบนั้นกันนะแม่ คุณพี คุณต้อ คุณเล็ก คุณก๊อตครับ ตอนนี้ผมอยากจะทราบว่าสถานการณ์ของบริษัทเราเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้มีหลายบริษัทมาดึงสมาชิกแล้วก็หัวหน้าทีมเราไปครับ จนตอนนี้ทำให้สมาชิกของเราลดน้อยลงมาก
ปัญหาของเราก็คือ ตอนนี้สินค้าของเราค้างสต็อกมาก แล้วอีกไม่นานก็จะถึงรอบปันผลแล้วด้วยนะคะ
บางครั้งผมก็ยังถามตัวเองว่า ผมเป็นเถ้าแก่ที่ดีพอหรือยัง
พวกคุณทุกคน ไม่ต้องวิตกนะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับถ้าเรายืนยันที่จะเลือกสินค้าที่ดีมีประโยชน์มาขายเนี่ย ยังไงซะ คนเขาก็อยากจะมาเป็นสมาชิกของเราแน่ๆส่วนเรื่องเงินปันผลนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจัดการเอง ไป เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะครับคนเก่ง happy happy ไปเนาะ
ถ้าวันนี้พ่อตาของผมยังอยู่ท่านอาจบ่นที่ผมเคยทำลูกร้องไห้ แต่ผมคิดว่าผมทำถูกแล้วเพราะตอนนี้ครอบครัวของเราไม่ใช่ครอบครัวเล็กๆอีกแล้ว
ขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง4ท่านนะครับที่อยู่ เคียงบ่าเคียงไหล่ กับ Happy MPM นะครับไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับจนทำให้องค์กรของเราเป็นธุรจักรในระดับประเทศ
ครับส่วนตัวผมเองนะครับก็สัญญาว่าจะนำความรู้และประสบการณ์ของผู้บริหารรุ่นเก่า มาผสมผสานกับเทคนิคการทำงานของผู้บริหารรุ่นใหม่ เพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดองค์กรของเราอย่างไม่หยุดยั้งครับ
จากจุดเล็กๆเมื่อ 40 ปีก่อน ที่ผมแค่อยากทำทุกสิ่งเพื่อคนที่ผมรัก ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคำว่าเถ้าแก่ หมายถึงอะไร มันไม่ใช่แค่การมีธุรกิจใหญ่โต หรือการมีเงินเยอะๆในบัญชี แต่เถ้าแก่ในความหมายของผมหมายถึงการได้สนุกกับงานได้สร้างธุรกิจให้ลูกหลานสมาชิกได้สืบทอดได้ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับทีมงานดีๆ และการอยู่ท่ามกลางทุกคนที่พร้อมที่จะยิ้ม และก้าวไปข้างหน้าด้วยกันกับเรา สำหรับผม Happy MPM ไม่ใช่แค่เพียงธุรกิจ แต่ที่นี่คือครอบครัวแห่งความสุขที่ยั่งยืนสำหรับทุกคน